โธ่ คือแน่นแท้นี่
โอ้ โฉบฝุ่นเปียกว่าน่ะ
เพิ่นว่าลงง่าย พุ่ง พุ่งก็ได้ อ่ะ เบิ่งก่อน อึ๊บ เฮ็ด
เดินเขาเนาะ
เออ ป้านคันคืนนี้น้ำอยู่ครับ เป็นยังไงนี่
นี่เนาะ
นี่เหมือนกันนะ
<laughs> จะว่าหยังนะ
มีแฮง
เบิ่ง เบิ่ง นี่ชุกให้นี่ ฮะ
ย่อบ่ขึ้นเลย
โอ้โห เอา เปิดเลย
เออ อู้บ่ได้เนาะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ ก็มาฮอดมาถึงต่อจากคลิปบางแล้วนี่เนาะ เอาลงไป เอากะนั่งสมวยก่อน ไป ผู้ สบายดีทุกคน
สบายดี
เอาตู้ทางนี้ ตู้ทางนี้
สบายดีเนาะ
ใส่แว่นแฮงคือเนาะ ปอน้ำแข็งเกเรมันยังอะนะ ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ โอ้
ตกอีกเจ้าก็แรงเนาะ
ว่าเด้อ ตกกับแฮงบ่ เจ้าคือฮู้ว่าบ่แฮง
บ่แฮง
พอมันแห้งไปเลยติ กรมอุตุน้องมะนาวว่ะ ถอดก่อน ไว้ฮอด เฮ้ย
เมาว่ะนี่
เออ
เมาว่ะนี่
เมาหยังน้องเตอ
ท้องแดดครับ
โอ้ย บ่เมา บ่เมา เสียอายโลด
ตื่นน้ำก้อนนั่นก็ไว้เด้อ
รับรองว่าบ่เมาแน่นอน โอ้ย จนเนาะ อ่ะ มันเย็นๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ห่มขาม น้อยเดียวได้บ่ได้เต็มนะ ให้มากินตัวนี้ มาน้ำเขียวกับน้ำแดง นี่มัน
กัดไข่วะ กัดไข่วะ
มันซ่าโพด เฮ็ดเวียกกะซ่ากิน
กินยากินยา
ของแท้พี่น้อง โอ้ คมเลยเด้อ คมไหน นี่ มันยังตู้ <laughs> บ่ได้เป็นตั้งได้
เข้าคมเจ้ติ
เออ มาคมจินะ นี่ มานี่ ผ้าขี้เมียงพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเขาว่าผ้าขี้เมียง คม ผ้าคือกัน คมบ่ดีทางไหนมาเว้ย เนียนๆ ครับ คมเนาะ คมครับอยู่ ใช้จอกนะ มีแล้วปะ จับอยู่จ้ะนะ ไปเจอก่อนใช่ โอ้ ฉลาดเนาะเจ้าเนาะ เราไปเฮ็ดแต่เฮิงแล้ว เบิ่งสิ
จับได้ปะ
ไม่ได้รถไปทางยากยาก คุยรถชน
อ๋อ นี่อาจจะเป็น เอาตาใครก็ได้ เชื่ออยู่บ่ โตะบ่ได้ดอกน้องมะนาว เรียบร้อยไหม
ยังสิคอยกัน
เอ้า เขาเรียกว่า ซอกยังก็ เขาเอิ้นหยังก็ โอ้ พอ พอ ซอกที่ไหน พอแล้ว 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 บ่ถึง พอ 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 ปาด มีแฮงพี่น้องเอ้ย
อ๋อ เย็นๆ แท้
เ
โอ้ มาปลูกแล้วตอกอีก มันก็ขาย
โอ้ เนาะ แม่นเลย นอนเย็น ปลุกสามตื่น ตื่นตี้
เย็น
เห็นบ่ ข้างหน้ามันต่ำ เห็นบ่ น้ำบ่อยู่
ดุเบิดแล้วนี่แหละ
ดุไปอีกแล้ว
ดุถมสองบ่อนสามบ่อน โอ้
เฮ็ดบ่ใช่น้องๆ
แย่ขึ้นมาแล้ว
ขุดเอา เฮ็ดกะค่อยเฮ็ดไป ซ่อม ปีนี้นะ พุ่นนะ เจ้าเบิ่งตัวนั้นน้ำตัวนี้ก็ เฮาขุดคันขึ้น เดี๋ยวซื้อสิบจกมาให้ น้องเตอซ่อม หม่องใดมันต่ำน่ะ ขุดขึ้นรถ เออ ถ้าบ่ขุดบ่ซ่อมน้ำนี่ แฮงเพได้นี่
ย่างลงไปวางข้อๆ มันสูบขึ้นมา มันสิใหญ่ขึ้นมา ใส่กุกยิ่งใหญ่พี่จักย่าน
บ่ขึ้นมาพี่ดอก
เฮ้ย เห็นปึงดุลมคุลมคุนี่นะ
มันนั่น
ไม่สองบ่อน
มันดุน้ำมันเชาะลง ตัวนั้นเฮาเอาบ่อยู่แล้วแหละ ปล่อยมันโลดตัวนั้นน่ะ มีแต่ว่าเฮาซ่อมบ่ให้น้ำลงหลาย บ่ให้น้ำลงแฮง เฮากั้นเอา คือตัวนี้ก็กั้นเอา สมมุติว่าคือเพิ่นว่าหั่นแหละ ถ้าเฮาเอารถไถมาดุดนี่ มันต้องเฮ็ดอีดีดอได้จังไงจังอยู่มัน รถไถใหญ่มันดุดเดี๋ยวก็ต้องใส่ท่อใส่หยัง คือแบบลงทุนนะ เฮ็ดหยังก็ลงทุนเบิด แต่เฮาว่าเนาะ
มันลุกกูหมู่มันแถวดุ่มดิ
เออ มันลุกกูหมู่ มีแต่ว่าเฮาคั่วเทิงๆ นี่ แต่ปีนี้นี่เฮ็ดบ่ทันดอก มีแต่ว่านทั้งนั้น ตัวใดอยู่เฮาก็จะเอารถไถมาได้ก็ไถว่านนำ ไถดำนำ น้องเตอก็ขุดป้านคันแท้ไว้ ขุดป้านไว้ ป้านไว้ ตรงไหนมันต่ำมาแล้ว แล้วมันก็สิเป็นอ่างมันดอก ขุดบ้านอย่างชุดเพิ่นได้เฮ้ยนะคือตัวนี้ก็ตำได้นี่
3 ปีแล้วบ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้เฮ็ดข้างนอก
ตัวนี้ก็ขุดขึ้น ขุดบ้านขึ้น บ้านขนาดว่าสิบ้านมาเป็น ได้อยู่เลยว่า อันนี้ก็ลงกองมันนี่ก่อนนี่ เนาะ กองมาผม แล้วก็หาใส่ สิเฮ็ด นอกพูดไปบ่ได้บ่พี่น้อง น้ำเนาะบ่ได้เนาะ ตุ่ม มีแต่ว่า
แต่ย่ามารถเข้าไปลำกันเขาอีแม่ก็เอาลงทานี่แหละทาก็เล็กเนี่ยลูก เกี่ยวว่าพี่แหละเกี่ยวบางๆเขาสอนปลาพี่แหละ พังพี่แหละสอนมัน
ลงบ่ได้เนาะ
ยากแล้วค่ะ
มันไหลลงจากกระไถนั่นสิน้ำยอมว่า
ยักจนตายว่าไปกายนี่
ผมรู้จัก
มันขอบไง
ย่านนั้นได้
หัวมันลกไง
เขาเช็ดก้อนเนาะพี่น้อง
รีบขึ้นเกียร์
คุณต้องรอบหน้าไป ต้องรอบหน้า ถ่ายบ้านเลย ถ้าให้ตอนนี้นี่เจ้าจะได้ ในงัวที่ ลงในหัว
เนี่ยมันยังไม่ได้แล้วดิ
ปลูกมันกันทันได้แล้วครับอีกอย่างเพิ่นกะ ยังไม่เลี้ยงบ้านพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้เลี้ยงบ้าน เขายังเห็นอย่างบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาบ่ น้ำเขียวไหม
แม่ ถ้าเอาไปไถก้อนเฮ็ดก้อนนี่เพิ่นกะสิเว้าสิเฮาสิปักใหม่เฮา
หมู
กินหมูเฮาอีกพี่น้องเอ้ย ถือว่าผิดบ้านผิดเมืองเพิ่นเนาะเพิ่นสิว่าในนี้โลดพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ตามฮีตของประเพณีเฮาได้แต่เตรียมป้านคำตอกคันแท่หน้าป้านได้ดินมันอ่อนเลยเอาขี้ปอกขี้ฝุ่นลงมาได้ แต่ว่าเฮาไถบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้เลี้ยงบ้านเนาะ เขายังเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดบ่ได้ เพิ่นสิกินหมูนะทุกครั้งก็บ่มีเงินไปซื้อหมูอีกเด้อพี่น้อง <laughs> เนาะตุ บางอย่างนี่ก็ไปซื้อซองโตอะไรบางอย่างนี่
มันมากันดิ
หมูเพิ่นใหม่กันพี่น้องเนาะผิดคลอง
ปีละค่อยอยู่
เจ้าผิดคืน
สองตัวชื่อน่ะ
สองคนนี่บ่เมียน
ทั้งเมียกับไผทั้งผัวกับไผ
บ่ทางผู้ชายเบิด
ทั้งผู้ชายเบิดบ่
ไอ้ที่แต่งอยู่บ่
สองตัวเลย
ไปนะ
เฮ้ยนั่นแท้บ่
ไป
แต่ว่ามันไถหน้าบ่
ไหนบ่ได้
มาเมียนชื่อแล้วว่า
จักคือเห็นเขาแก่นั่นน่ะมันก็จะรถเราข้างจมแพ็ค
เดี๋ยวเราขึ้นนี่บ่ได้เนาะ
นะเมื่อกี้สองคันไปเมื่อกี้ ยังถ่ายบ่ได้หรอกเพิ่นยังไม่ได้เลี้ยงบ้านเลยไม่กินหมูเอาอีกแล้ว พิษแท้ๆเลยเพิ่นเว้า คนผ้าคนบ่ตกพิษน้ำเจ้านี่แหละ เพิ่นท่านได้พาลงให้ลงหน้าท่านเลี้ยงบงเลี้ยงบ้านเจ้าก็พากันไทยพากันเฮ็ดผัว ถือของเพิ่นเบิดเนาะ มีแต่ว่านั่นก่อนยังตู้น่ะ
ไม่
เฮ็ดถ่ายรูปคอยกันรอนๆกว่าอันนี้ เนาะ เย็นอากาศก็เย็นแน่เนาะฝนตกเนาะ
อืม
อันไหนคือบอกนะลุงเตยเดี๋ยวชื่อหมักจกมา เจ้าคุดโดด เจ้าป้านมือละเครื่องก็ได้สมมติว่าเจ้าตั้งใจสิป้านคันนี้เนาะคันในรถนี่เจ้าก็คุดป้านไปฮอดเครื่องเจ้าก็เมื่อยตอนแรงมากก็คุดไปอีก พอเฮ็ดไปเล็กน้อยนะ ได้ เชื่อรถต้องทำเจ้าป้าไว้ที่นั่นมันสิเป็น
พี่รับบ่บอกพี่
เฮียงเลย กะเบิ่งก่อน เขาสอบท่านไปน้ำ รถมาได้ก่อนเผื่อคันนี้จักสิมาไถเจ้านี่
อืม แต่ใส่หน้าแล้วเนาะ
ก็ให้เรามาไถก่อนนะบ่ เนาะ
บ่มีเพื่อนหน้านำบ่จ้ะเฮ็ดแต่ก็แม่บ่
โชว์ได้คนสูงเนาะ ตู้สีล้านพี่น้อง สายอิสระ ตู้คำกับสายอิสระอีกกันเนาะพี่น้องอิสระไปอิสระมาได้ตัวครับ เอาลงกองไปเช่นนี่เนาะหกนี่เนาะ แนวจัง
อืม
จัดการไป
สอบเพื่อให้นี่แหละตะกร้าอะไรตะกร้าเนี่ย
ใช้ให้ได้แต่กะ
ให้บนตะกร้า
ยาวนี่
เออ
เฮ็ดยาวพูดเลย
เมน
พอโตคือมันกว้างแท้น่ะ เฮ็ดได้บ่มันคือมุนเป็นแบบนี้บ่ได้จะเฮ็ดฟังนั้นได้ผม มันได้เอาสองให้นะนี่ เนาะ แต่ทั้งรูปมันเสียแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำเสาะทาง ปีนี้แห้งสิปีหลายเลย ปีใดผลดีนี่แห้งบ่ได้เอานี่เนาะ
คนบุรีบ่ปีเพิ่นบ่ คือว่าหมากไม้เป็นเนาะ
ไผ
เพิ่นว่าหมากไม้เป็นคนบุรีเนาะ
ของไม่เป็นนี่แห้งผลดี
เพิ่นว่าคนเป็น
ของไม่
หมากเงี้ยวหมากไผ่เป็นเด้
ฝนตกมันจับเนาะออกใหม่เนาะ
ถ้าเพิ่นว่าคนบุรีบ่ มันบางม่วงมันคือบ่เป็นเนี่ยเนาะเป็นแต่แนวเป็น
ปีนี้มะม่วงหมดเป็นลายเขาอ่ะ อันนี้เขาเฮ็ดกูปีได้เนาะ
ปีแล้ว
หน้าไผเนี่ย
หน้าของเนี่ย
เอาเฮ็ดกับไผ
กับผัวมันเนี่ย
สองคนนะ
บ่อึ
บ่อึ
สามคน
สามคน
เนาะ เขาจะเฮ็ดได้ไง เขามีรถมีอย่างเนาะ
อืม
เนี่ย พี่ว่ายัง
อยากเกี่ยว
เจอมาเด้อเนาะพี่น้องหมู่แชทมาอยากมาเคลียร์บรรยากาศดีแท้เพิ่นมาเนาะ เอาลงนี่คือสิง่ายกว่าหรอก ง่ายกว่าขึ้นเนาะ ดึงลงดึงลงเนาะ
อืมถอกไว้สิ
เออป้ามันอย่างนี้เขาจังเถื่อเขามีได้ ใส่ผักใส่หญ้าใส่รถแบบนี้นะใส่ได้ อันนี้ก็ให้หน้ากันนะว่านี่กันนี่
ไอ้หน้าเป็นตะกร้าอะไรเนี่ย มันเป็นคันเบิดจังว่าเปเบิดเป็นเดิน
บ้านโลด บ้านคันบ้านคัน ไอ้โลดเลยบ้านโลดนี่กระตะกร้าพอดีได้นี่ เนาะ
อืม
ตะกี้เคยย่างผ่านตะกี้ โอ้ มันบ่ได้เป็นแบบนี้ นา คันนาก็สูงสูง ตั้งแต่ยังบ่ได้มียูทูบเบอร์ ยังบ่ได้มีหยังเกิดขึ้นพี่น้องเอ้ย ยังย่างไปไฮ่ไปนาเนาะ เห็นแต่โพกายมานี่แหละ ตั้งแต่น้องมะนาวยังน้อยๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งเถียงนี่ตอนนั้น
น่ะ ไม่ใช่ปากกันกิน
ปากแล้วบ่จักเนาะ เห็นอยู่บ่
เห็นเลย
เห็นเทื่อเห็นกันแล่นปะกันจำติ บ่ได้ปากนำกันบ่ตะกี้น่ะ เป็นจังได๋คือบ่ปากนำกัน เว้าให้ฟังหน่อยดู
บ่ดึงแล้ว
บ่ดึงบ่ อยากฮู้จักเห็นกันอยู่ติ เดี๋ยวนี้ได้ซะ
ดึงแล้ว
ดึงได้ ฮักแพงกันเดี๋ยวนี้เนาะ ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เพราะว่าเฮาตะกี้เฮาก็ยังบ่ฮู้เด้ จังได๋ เอาลงเลยบ่
ลงแล้ว
เอาลง
ยอมกันแน่จ้ะ
เดี๋ยว
ท่านลูกว่านอน
เออ ถ้าใช่ไปได้ เจ้าสิตั้งไว้ได้ เอารถมันก็จังไปเท
นอนเนาะ
เออ นอน เออ หั่นแหละ เจ้าก็จังไปเท
คันกลุ่มสิ
จะคุณข้างมาเต้า
เฮ็ด ผู้เนาะ ป้าเธอเอาลุย เอาลุยไปเนาะ โอเคแหละ
เออ วัน
โอเคไป
ตั้งเอา โอเคกัน ถ้าเอาไปพุ้นได้เนี่ย โอ้ น้องเฮ้ย ข้ามห้วยบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาไป
นี่เนี่ย ถ้าเฮาดำเฮาก็สิใช้ตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัดมาโลด มันยังสีนั่นอยู่
แล่นหน่อยพี่
<laughs> มันแล่นอ่ะก็สิบ่มาใกล้จักเทื่อแล้วแถวนี้ <laughs> เนาะน้องมะนาว
ขิงไว้ดิ
โอ้ ขี้งัวแล่นผัว
อีกแล้ว เอาให้ติดพ่อเนาะ
มา โธ่ คือแน่นแท้นี่
โอ้ โถ ฝุ่นเปียกว่ะน่ะ
เพิ่นว่าลงง่าย พุ่ง พุ่งก็ได้ อ่ะ เบิ่งก่อน อึ๊บ เฮ็ด
เดินเขาเนาะ
เออ บ้านคันคืนนี้น้ำอยู่ครับ เป็นยังไงนี่
นี่เนาะ
นี่ไปกันนะ
มีแห้ง
<laughs> จะว่าอย่างนะ
มีแห้ง มึงแก้แล้ว
<laughs> เบิ้ง เบิ้งนี่ชุกให้นี่ ฮะ
ย่อบ่ขึ้นเลย
โอ้โห เอาเปิดเลย
เอออู้บ่ได้เนาะ
เสียเพื่อนกว่ากู
<laughs> เพิ่งก็ปัดเอา
แต่มันนักเนี่ย เราขึ้นเพื่อเบาบ่
<laughs>
เจ็บเบาแล้วเจ็บ
เรียบร้อยพี่น้องเนาะ หน้าเดินเทบ้าน คือเสียงโทรศัพท์ตุ โอเคเนาะพี่น้อง ลงเรียบร้อย แล้วเขียวบดกินบดชับ ไปกินเนาะ ไปกิน น้ำเย็นก็เปื่อยเลย กระติกน้อยบ่มีเนาะใส่น้ำก้อนยางหิวออกมานะ
น้อยก็น้อยโพดพอดีซ้ำหัวเข้านะ
มีอยู่ว่าหางน้อยโพด
น้อยโพด
ต้องไงเอาไง กินข้าวเที่ยงกันยังมื้อนี่
มาตุกอื่นมาแต่เฮือนน่ะ
มือสองตัว
อื่นสองตัวสามตัว
ไปก้านเมื่อคืนนี้บ่ น้องเตอไปก้านนะ
มาก้านนี่แล้วเอาคืนนี่ นาโพวังหน้าทำผู้
น้ำลายบ่
น้ำลาย อึ่งลายของเจ้าพวกเอาย่านน้ำเลย
<laughs>
น้ำบางก็ให้ได้เพิ่นว่าหัวมาช่วยเพิ่นว่า
อึ่งอะไรฟูนอนอยู่น่ะ
อ๋อ
ทำช่วยได้อึ่งไง
ย่านน้ำ
มันมีคนมาก้านบ่ฮะ
คนลายอยู่คนเดียวนะแต่เพิ่นไปไล่หม่องเดียวแล้วลงมาต้มนึง บางชวนมันนาอัน
ใคร
มีเพลงนะถ้าผู้ว่าเด้
เออ
ได้หันแล้วน้ำโบราณ
บ่เอาอันนั้นไปน้ำเฮยยังอันดังคุบนะ
เมื่อไป ผู้ลุงมาบอกนั่นบอกป้ากระชอบมันกำลังขึ้นมาเองมันได้ผลมันเขาได้ยินเสียงหมูห้อง
ตากระชอบไว้
ป้ากระสอบอื่นแล้วมันยาก
แล้วมันลังกันมาเอง
มันงงงมาหาหมูมันผลว่า
อันนี้อีกแล้ว
ปลาตัว
ไปเห็นอึ่งมันเห็นน้ำลายมันญาติบางนี่บางกูให้เนาะ
มันมีครัวนะวะ
อึ่งอะไรน้ำนะ
แม่นแหละ น้ำแห้งอยู่เนาะตัวหยุ่มเนาะ
นี่ของนักเลย อยู่มันถึงง้อยยืนมันเจ็บเอว
เสียแต่มันหักเลยก็มันแน่นเนาะมันหนัก
มันพลอยเลย พอก็หักเอาหักเอา
ยุ่มชื่อกระหักเนาะ
คือไม่ของนั่น
ไม่อยู่
เพียวเพียว
ไม่
ค่อยค่อยเอาค่อย
เรื่องชื่อนะ
ชื่อไทย
ค่อย
โอ้ดูไทยเราค้าไปยักอันนี้
ค่อยไว้ แม่ได้ละห้องเอาจกเมียเราขุดนานพักน้ำมันทำบางทีนี่มาเถิงเถิงอยู่
เราเฮ็ดนั่นพักบ่นะ
เราเคยปลูกน้ำมัน
ปลูกไว้กินเนาะยามดำให้ดำหน้า เราหน้านี่เราเฮ็ด3คนเนาะ
3 คน
แตกเบิดอยู่บ่นี่
เตะไหม
คอยเฮ็ดไปแหละ เฮาก็คอยเฮ็ดไปถ้ามีรถมีร่างเฮาก็เฮ็ดได้อยู่ดอกเนาะ ทำเฮ็ดนานี่ แต่ก็เมื่ออยู่แหละเฮ้ยเฮ็ดนา พอเฮ็ดแล้วนะเฮาก็ได้เข้าขึ้นเล่าสบาย ได้ลายก็ ดี ใกล้สิลงนาก็ขายซื้อน้ำมัน อาชีพเฮาดิ เห็นไหม เราเมืองปีนี้แหละสอบไม่โดดสอบแต่ไป ถือว่าเอาได้เนาะพี่น้อง จะมี FC ผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเนาะอยากซอย ซื้อรถไถมือสองให้น้องมะนาวมือสองเอาแต่ชุดลงตมก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอย่างบ่ได้ก็ ชุดแต่ลงตมแต่ผู้ใหญ่เป็นได้ขึ้นไปหาเจ้ากึมบ่เมื่อเช้านี้ คือไปเอายาบ่
เอายา
ได้เด้
ได้นะ30 เม็ดได้15 มื้อ
30 เม็ด เบิดเท่านั้นแหละเอาใช้อีกไปเอาแล้วอีก
เอาแล้วนะ
ต่อยาเนาะ
ไปกวดอยู่หักมุ้งเงินไป
เพิ่น ต่อยามา6 เดือนดิ
วัน6 เดือน4 เดือนนึง
4 เดือนบ่
4 เดือนว่าเราต่อเลย
แล้วก็ไปเอาอีก
เบิดได้แม่นไปเอาเล่านี่ได้แล้วต่อมา4 เดือนเนี่ย
เบิดจาก4 เดือนได้จ้ะ
จักแล้วไปเอาอีกบ่ได้แล้วเนาะบ่ฮู้เนาะ
ไปเอาอีกแล้วเนาะ
บางครั้งนี่ว่าแม่โทรมาแล้วว่าพาไปกวดนี่ไปกวดเบิ่งว่า กินมันมีแต่นอนมีแต่นั่น
มันจะรับเนาะ
แล้วว่า
ไปเปลี่ยนยานี่
คันแม่หักฝากเงินมาให้พาไปดอกเรา บ่เข้ามาเรา
แม่นแน่เนาะพี่น้องเนาะมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายพี่น้องเพราะว่ามันต้องเดินทางข้ามประเทศนี่พี่น้องเลย เนาะ ข้ามสะพานไปก็ปุ๊บเพื่อเข้าไปมุกดาหารอีก
เพื่อสิกินเบิดยานต่อมาหันมันนอนนี่ บ่แห้งนะบ่นอนมันก็นอนนะครับ
แม่มันเป็นน้ำยา
ปวดคืนกันเทื่อเพิ่นให้เปลี่ยนยาก็มีแล้วว่ะ
นะ บ่เป็นหยัง กินไปเรื่อยดีกว่าเฮาบ่มียากินเนาะ บ่เป็นหยัง ค่อยเป็นค่อยไป อ้าว พี่น้อง โอเคเนาะ เที่ยงแล้วได้พี่น้องเอ้ย 12 โมง 30 นาที ก็สิได้ต่าวคืนเมือเฮือนเมือซาน กินข้าวกินน้ำ น้องมะนาวก็สิได้นอนอยู่นาถ่าแล้วมื้อนี้เนาะ ค่ำแล้วจะย่างเมือบ่
ค่ำนี่แหละ
อ่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ โอเคเนาะ บุญแล้วจะมาเอาอันนั้นบ่ยากดอก บางมึงไปเอารถก่อนนี่ พ่อลงไปปลูกมันอยู่หน้าดงพุ้น
แล้วปลูกมันบ่
รถไถนะ
เอาการอื่นได้บ่คุณ
ได้อยู่ เห็นแล้วเอามาให้ต้มอยู่
นะ ยังไงของพังโตเนาะ
เออ ไปเพิ่งได้ลงมาก้านนะ หนองหน้าแท้จังได้ แล้วขึ้นหุ่นหลายคน หากบ่ได้กินดอกต้ม ปิ้งเอา
ปิ้งบ่
อ้ายมักปิ้ง อ้ายบ่มักต้ม
ปิ้งกับก้อยเนาะ
ก้อยบ่ใช่ ก้อยแบบนี้
ก้อย
ก้อย
แม่กระปอมนี่
ใส่หัวขาว
โอ้
กับผักกับหญ้าเลย เฮาต้มซี้นบ่เกินตัวหนึ่งละ
แม่น โอ้ ต้มเอาติน้องมะนาว เอ้ย ก้อยเอาติ เอาแล้วสิได้เฮ็ดสูตรน้องมะนาวบัดนี้
ก้อย
นะ
ใส่หัวข่า
อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ สบายดี
สบายดี
สบายดีไหมเด้อ กินข้าวกินน้ำ พักผ่อนบัดนี้ <laughs> นั่งรถเนาะ จังไดก็ได้ มันเมื่อย มันยังบ่นั่น ไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เมือบาดนี้กับตู้สีเนาะ เมือส่งรถเพิ่นได้บาดนี้ ไปตู้ เฮา
มาแต่นาบ่
เมือ
มาแต่นาบ่
เฮือน เพิ่นจอดไปเฮือน โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นก็มาเรียบร้อยเนาะ สิได้เมือหาพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเนาะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ตู้คำในพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจตู้คำในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ตู้คำคือสิขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง